สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง Pamstory Channel กันเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะ อากาศที่ซิดนีย์ australia นะคะ เย็นสบายเลยค่ะ มีลมนะคะ แต่คือลมแรงมากเลยนะคะ ท้องฟ้าโปร่งใสอากาศดีมากค่ะ วันนี้เราก็เลยชวนกันมาช้อปปิ้งนะคะที่ Bunnings Wearhouse นะคะ ที่ซิดนีย์ australia ค่ะแปมก็มี plan ที่จะปลูกผักเพิ่มนะคะ ทุกคนแล้วก็ย้ายต้นมะเขือเทศเนาะวันนี้ก็เลยจะมาซื้อ pot หรือว่ากระถางเพิ่มนะคะ โซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนกระถางเพาะต้นกล้านะคะ จากเมล็ดพันธุ์เนาะมีหลายไซส์หลายขนาดมากเลยนะคะ แล้วก็เลือกเลือกดูตามใจเราได้เลยค่ะ มุมนี้จะเป็นมุมเมล็ดพันธุ์นะคะ ทุกคนมีหมดเลย ทั้งเมล็ดพันธุ์ผักนะคะ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้นะคะ แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆเนาะมีเยอะแยะเลยค่ะ เดินออกมาโซนข้างนอกนะคะ ก็จะมีโรงเรือนของต้นกล้านะคะ ต้นกล้าผักหรือว่าต้นกล้าดอกไม้ต่างๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแปมจะพาไปชมนะคะ ต้นทับทิม อุ้ย passion fruit ว้าว เสาวรส อุ้ยน่าสนใจมาก สำหรับต้นกล้านะคะของผักเนาะหรือว่าจะเป็นผลไม้ดอกไม้ต่างๆนะคะ มีให้เราเลือกเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนเราก็สามารถมาเดินเลือกดูได้เลยนะคะ มีเยอะเลยแปมก็มาซื้อจากตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัดคอที่แปมเคยซื้อไปปลูกนะคะ ว้าว ต้นพริก ปลูกไปแล้ว มีต้นหอม หอมแดง มาเจอต้นสะระแหน่นะคะ หรือว่าต้นมิ้นท์เนาะ แปมก็อยากได้ขึ้นมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยว plan จะปลูกรอบหน้านะคะ หลังจากเดินชมต้นกล้าผักผลไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินเลือกดูดินนะคะทุกคน และดินที่นี่นะคะก็มีเยอะมากเลยค่ะ มีหลายสูตรด้วยนะคะ เราก็สามารถเดินเลือกเลือกดูได้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งมูลไก่ มูลวัวนะคะ ทุกคนเยอะมากนะคะ ดินนะคะก็จะเป็นดินที่ผสมมาสำเร็จรูปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็สามารถไปเลือกดูได้เลยตามสูตรที่เราต้องการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินที่เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ หรือว่าเหมาะสำหรับการปลูกผักนะคะ เราก็ไปสามารถเลือกดูได้เลย เยอะมากเลยนะคะ แปมก็เดินเดินเลือกดูนะคะ
You want to try that one?
Yes. Mm. Interesting because have many things inside. Yes. อืม ดินที่แปมเลือกนะคะ ก็จะเป็นดินสูตรผสมกับมูลไก่ด้วยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับปลูกมะเขือเทศปลูกผักนะคะ แล้วก็ปลูกสมุนไพรต่างๆเนาะ ถุงนี้นะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ลิตรค่ะ ราคา สิบ ดอลลาร์นะคะ หรือว่าประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทไทยค่ะ เดินผ่านโซน Greenhouse พอดีเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแปมจะพาไปดูนะคะ แปมก็มาซื้อจากโซนนี้เหมือนกันค่ะ หลังที่แปมซื้อนะคะ ก็จะเป็นแบบ สี่ ชั้นนะคะ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์มากเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อาศัยอยู่ใน australia เนาะ แปมก็แนะนำให้มาช้อปปิ้งที่ Bunnings Wearhouse นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้แปมเสมอมานะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย